ช่องซ้อกุ้งลำเพลิน Official นะคะ เขาคุยกันเรื่องบริแก้วกัน ปิดแม่เพลงนั้น เออ จะเฝ้าฟัง
สวยไหมมากแต่ถ้าอยากหนูอยาก
งานงานงานเล่งได้อค่ะนี่งานเล่ง
ชอบหนู
เฮ้อไม่งั้นจะเสียดาย สวยไม่มากถ้าอยากเร้าใจ ถ้าพี่ไม่อายจะได้
ใจทุกช็อต
อียะ
มามาเรามารักกันไหม
หาคนบ่ขึ้นบ่ครับ
มีอะไรจะเซอร์ไพรส์ให้พี่ทุกเวลาไว้อารมณ์ให้สบายไปกับช่วงลีลา มีสุขา
หนากูบ่แล้วมื้อนี้
พี่ได้ลองไม่
ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องเกรงหนูสอนให้เองจะเอาไหม
สวยไหมมากแต่ถ้าอยากหนูเยอะ
ชอบหนูฮะไม่นั้นจะเสียดาย สวยไม่มากถ้าอยากเร้าใจ ถ้าพี่ไม่อายจะได้ตั้งใจทุกทน
อีอะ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 
เอียอะอะเอาเอียอะอะอะ
อะอะอีอะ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 มันมาจากเดือน อีอะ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  อีอะอะอะ แต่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 สวยไหม
เออ
อยากดู
เป็นฮอตกองค่ะ
อ้าวหนู ไม่งั้นจะเสียดาย
สวยไม่มากถ้าอยากเร้าใจ ถ้าพี่ไม่อายจะได้ตั้งใจทุกทนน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 
มาสิมามาหนูสอนให้เองปล่อยอารมณ์ไปกับเพลงมาสิมาง่ายๆถ้ารักหนูถ้าชอบหนูเดี๋ยวจะจะไทย Are you ready เอาเลยไหมเด่นกัน
คือจั่งคอตกหมอนนี่ล่ะอยู่โรงบาลแหม
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเกรงหนูสอนให้เอง
บ้านกับบางเทือกะ เส้นเส้นเฮาเขาจะคือประมาณว่า เส้นเราอยู่ในการทำงานอยู่แล้ว ร่างกายในการทำงานแล้ว ถ้าพักปุ๊บ
หนูต้องบอกว่าอ้าอ้าเลยไหม
เส้นมันก็สิยืด
ปวดแรงแหม
อืม
สวยไหมมากแต่ถ้ายากหนูเยอะ
ปวดก็ใช้ครีมใส่ครีมมันจะมีทายา
ไม่รู้อ่ะ
คลายกล้ามเนื้อยาคลายเส้นอยู่
เนื้อมาแล้วแต่ว่าหนูร้องท่อนไหนอ่ะ
คือบอกบอกแล้วแบงทอน
ก็ร้องให้ได้ทั้งหมดอ่ะ
ไม่มันมันด่วนพี่จินแบ่งให้หน่อยค่ะว่าหนูกับเอมี่ร้องท่อนไหนร้องท่อนไหนจะได้
อุ้ยลองไม่ได้
เครียดบ่ได้ต้องหาเรื่อง
อู้เครียดอย่างมันมีอย่างให้เครียด บางอย่างคือปล่อยวางมั่ง เครียดไปก็ถามว่าได้เงินแรกเงินแสนเงินล้านเงินเขาบอบอ
ชอบดนตรีเอมมี่
บ่
ถามว่าเครียดไปมันได้หยังขึ้นมา เออ
ในเขาโรงพยาบาลค่ะ
ก็นั่นแหละ เพื่ออีหยังไหม
เล่นจะไหม
ก็อย่างที่เห็นอย่างที่รู้ๆกันอยู่ว่าเออในเมื่อเครียดมาแล้วแล้วเข้าโรงพยาบาลก็เครียดอีกตัวเข้าโรงพยาบาลอีกรอบ
ให้ซอกุ้งถ่ายนะวันนี้พี่กุ้งไปถ่ายหน้าเวทีให้หนูหน่อยได้ไหมอ่ะ
เพลงคอนเสิร์ตพี่ไปไม่ได้นะ
นครตุ้มเด้
อ๋อ
มีพี่ไม่ใช่หน้าที่เดียวนะน้อง <laughs> ตั้งแต่ลงรถมานี่
เป็นทุกอย่างแล้วใช่ไหม
ไปเปิดบังกระเป๋าเงินพี่เนี่ยบางสามหมื่นหาไปเดี๋ยวนี้นะถ้าเงินเหรียญเงินแบงค์เนี่ยนะ อะไรจะบอกเงินเศษได้นะเงินอีกสามแสนจะได้เอ็นกระเป๋าใหญ่คนนั้นเนอะ
ขึ้นอันบอกพี่ออสด้วยล่ะ ไปบอกพี่ออสหน่อย
ว่าคอนเสิร์ตพี่จะไปไม่ได้
กินยายังต้องกินยาแล้วค่ะแม่รักสวัสดีค่ะแม่มาเบิ่งพี่
ถ้า ถ้าพี่จะไปได้คือช่วงไอ้นี่ศรีสะเกษรอบหนึ่งเนาะศรีสะเกษไปได้แน่นอนศรีสะเกษบ่ค่อยมีปัญหาถ้าไม่ไม่ให้มีฝนอ่ะศรีสะเกษ
ถ้าต้องถ้าต้องเอาท่อนปกติท่อนอันอีอาอาเอาให้พี่จิตเลย
เออสิว่าบ่ถึงพี่ออส ช่วงคอนเสิร์ตพี่ออสถ่ายคลิปให้หนูหน่อยได้ไหมหนูร้องเพลงถ้ายากหนูเยอะกว่านี้มันไม่มีอะไร ใช่ค่ะ คะ กี่บาท
สลึงหนึ่ง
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 โอ้ยหนูมีหนูมีให้พี่ออสอยู่ มีของที่พี่ออสชอบให้อยู่โอเคไหม
ผู้ชายนั่นเหรอ
พอเถอะ
อ่ะอ่ะพูดใหม่พูดใหม่เมื่อกี้พูดใหม่อะไรชอบใครนะ อะไรมานะไว้ไหนอ่ะ
ไม่เต๋าล่ะ
แล้วไอ้เก่าล่ะ
เต๋าเต๋า
เต๋าล่ะ
ไอ้เต่าล่ะ ไอ้เต่ามือกลองล่ะ
น่า
มีคลิปนะ
เอา
<laughs> ว่างแล้ว
<laughs>
โทรมาปั่น
โดนลุก
พี่อะรักทุกคนแต่ทุกคนไม่เคยรักพี่ เพราะพี่มีผัวแล้ว <laughs> อยากบอกไอ้ว่าน้องมีผัวแล้ว
ฮะ
อุ้ยสวัสดีคนดูห้าร้อยคนด้วยนะคะป้า ไหลพันพ่อคือสุโมงคนเมืองแบบหลายแห้ง
โอ้ย
สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะ
นี้จะสิเป็นปีแล้วเพิ่งใช้หนี้กูพันหนึ่ง เหลืออีกพันหนึ่งอะ
เออ ยังดีที่ยังได้
พอดี
ทุกวันนี้นะใครยืมเนาะพี่ไอ้กวดน้ำต่อเลยนะ บ่หวังจะได้คืนไหม
สวยจะความว่า
เออเออเออปวดแขน
สวยไม่มากหนึ่ง
ยังไม่เห็นต้นน้ำมาต้นมีไซวะ
ยังไม่มาเลยนะ
มานะก็ยังไม่มาหรอ
มาน่ามาแล้ว
อ๋อ มื้อนี้สิเอาจัก สิบคลิปก็พอ คลิปละสามช็อต คลิปละสามกล้อง เอาสิบคลิปก็พอ พ่อบอกเหรอ วันนี้ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะคะ เอฟ ซี น้องชุดใจน้องฟีล์มนะคะและน้องเอมมี่ซอกุ้งจะลงคลิปสัก สิบคลิปนะครับคลิปละสามช็อต
คลิปละสามช็อต
สามกล้องดิ เคยพอบอสามกล่องจะคลิปมึงคือเบิ่งเอาละ
เล่ากับคักเด้เรามีขาตั้งกล้องเนาะเราก็ตั้งสองข้างแล้วขาเราเราก็ถืออีกอันนึงเนาะ
แล้วรอของผมมาก่อน มันมาแล้วอยู่บ้าน
ติดกล้องวงจรปิดกระยานมันถือลิขสิทธิ์เขาเจ้าหนนะ
เหลือแต่เราสิติดกล้องวงจรปิดค่ะ
อีหลี
อันนี้ได้ติดเสร็จเต้นกล้องวงจรปิดแล้วก็นั่งเบิ่งอยู่ของเจ้าของแม่นางอัพของเจ้าของเลยแม่ เอามาติดไว้ขออนุญาตติดกล้องวงจรปิดนะคะสินะ
ถ้าเธอเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่สิบ่เห็นดาก
เอาเธอสิไปย่างหยังก่อนเปลี่ยนก็เอาผ้าไปคลุม <laughs> ไว้มันมืดแหมเปลี่ยนแล้วก็ออกแหม
โอ๊ย
เออโอเคเราขออนุญาตคุยกันไหมเราต้องคุยกันว่าเออไม่มีกล้องวงจรปิดตรงนี้นะฮะนะหนึ่งการขโมยด้วยสองได้คลิปแบบสบายใจ
ถ้าเทียหนูลืมเดี๋ยว
ลืมบัดนี้
ใจ ในใจ
<coughs> โอ้ย I love you เด้อ มักผู้เดียวนี่แหละบ่เคยมักไผดอกจ้า
อุ๊ย
โอ้ยเนาะ
เพลงนี้มันบ่สูงซ้ำสาวแต่ด้วยจ้ะ
ไก่ ฮะ
เพลงนี้มันบ่สูงซ้ำสาว
บ่สูงส่ำ
สวยไหมสวยไหมมักแต่เธออยากหนูอยาก
แต่แต่ว่ามัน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 สิออกเสียงแบบหาวๆแหม คนหาวแหม
จ้าคันหีเหรอไม่ใช่จ้าคันหูเหรอจ้า
สวย หนูเยอะ
เอฟซีเข้ามาดูน้องกินจ้า
สวยไหมมักแต่เธออยากหนูอยาก
จ้า
ชอบหนูฮักไหม
บอกน้องกินยาแน่
ไอ
บอกก็เชื่อข้านบอกแล้วพี่น้องเอ๋ยมันบอกกินกับยามันตัว
น้องกินแล้ว
ใหญ่ละแหม
กินแล้ว
กินแล้ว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 
เออ หรือจะให้ยำป้อนบอ
ให้ซอกุ้งย่ำป้อนเลย
ให้ยำป้อนไหม
บ่เชื่อก็ย้อนลงกลับไปเบิ่งเด้อครับ <chuckles>
ให้ซอกุ้งย้ำป้อนเลยค่ะ
ให้ยำป้อนนะคะ
อืม
ให้น้องนั่งสักพักค่ะ
โอเคคลิปนี้บายบายนะคะ see you next time bye.